โอเคครับ ตอนนี้เรามาเยือนศูนย์ Ktm นะครับ กับงาน ชม MotoGP นะครับ เป็นศูนย์เปิดใหม่ครับ ที่อยู่ลาดพร้าว122ครับ วันนี้Raceline เราก็ ถูกเชิญมาร่วมรายการนี้นะฮะ บรรยากาศประมาณนี้ฮะ ศูนย์สวยดีฮะ โอเค เดี๋ยวจัดระเบียบแป๊บนึงนะฮะ นานๆได้ลงคลิปนะฮะไม่ค่อยได้ลง วันนี้เราจะมารับชม MotoGP วันนี้สนามไหนครับ สนามไหน ไม่รู้ วันนี้แข่งสนามไหนครับพี่
เชอร์บาริโน
ฮะ สนามอะไรนะ
เชอร์บาริโน
เนี่ยแค่มันรู้ยังไงวะ วันนี้ใครได้แชมป์ครับ
KTM เดี๋ยวพี่
แน่นอนนะ โอเค ยอมไปวันนี้ Ktm ได้แชมป์นะ เฮ้ย วันนี้เราต้องมาเชียร์ Ktm นะ
ไม่เชียร์ KTM
ซูเปอร์ดุ๊ก ซูเปอร์ดุ๊กไง ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศภายในข้างในก็ประมาณนี้ สวยงามนะศูนย์นี้สวยมากเลยอ่ะ โอเคเผื่อใครผ่านไปแวะมานะฮะ วันนี้โอเคครับ